บางเบาไม่พอ ต้องพรีเมียมด้วย พาชม LG gram โน้ตบุ๊กบางเบาจอใหญ่ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ขนาดแทบไม่ต่างจากโน้ตบุ๊กจอ สิบห้า นิ้ว พร้อมชูสเปคใหม่ Intel Core Gen สิบสาม ตัวล่าสุด LG gram มาพร้อมหน้าจอให้เลือก สาม ขนาด อาทิ สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว และ สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งแม้จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ แต่ก็ยังพกพาได้ง่าย ยกถือมือเดียวก็ยังได้ แม้จะบางเบาแต่ก็มาพร้อมความคงทน แข็งแรงในระดับที่หล่นตกพื้นก็ยังไม่เป็นอะไร ด้านสเปคก็มาพร้อม Intel สิบสาม Gen ตัวล่าสุด ซึ่งมีให้เลือกทั้ง Core ไอ ห้า และ Core ไอ เจ็ด กับ แรม สิบหก กิก และ สามสิบสอง กิก สุดท้าย เอส เอส ดี ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ ทั้งหมดทั้งมวลได้รับตา Intel Evo การันตีทั้งคุณภาพสเปค และฟีเจอร์กันเลย จอ ไอ พี เอส ขนาด สองจุดห้า เค รองรับขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านแบตเตอรี่ก็ชูโรงเลยว่าใช้ได้สูงสุดมากถึง ยี่สิบ ชั่วโมง พอร์ตเชื่อมต่อก็มีพอร์ต Thunderbolt สี่ ให้ สอง ช่อง เอาไปต่อออกจอหรือ eGPU กล่องการ์ดจอแยกเพื่อความแรงไปอีกขั้นก็ได้ ท้ายนี้ LG gram เปิดราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สวัสดีครับ เอ้ย ยังครับ ยังไม่พอ ยังไม่จบ ตัวเครื่องสามารถหาซื้อได้แต่วันนี้เป็นต้นไปทั้ง เจ บี และ Banana ไอ ที หรือช่องทางออนไลน์ทั้ง